สวัสดีครับเช้านี้วันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 หรือคริสตศักราช 2020 นะครับที่สวนกสิกรรมธรรมชาติ ไร่นาป่าผสมบ้านแม่ธรรมศรีทา บ้านหุบตะอนตำบลนิคมกระเสียว อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้เราจะ มีกิจกรรมถ่ายทำกิจวัตรประจำวัน ที่มีในสวนกสิกรรมธรรมชาติ ไร่นาป่าผสม บ้านแม่ธรรมศรีทานะครับเพื่อร่วมโครงการกับ ทาง Google นะฮะทาง Google ทาง ถ่ายทำกิจวัตรประจำวันลง YouTube นะฮะ เช้านี้จะเริ่มกันที่นี่นะฮะ นี้แบตเตอรี่นะฮะ เนื่องจากที่บ้านเราใช้ไม่ได้ใช้ไฟฟ้าจาก การไฟฟ้านะครับใช้โซลาร์เซลล์ในแบตเตอรี่ใช้เป็น อุปกรณ์ที่จะเก็บไฟเวลากลางวัน เราเริ่มสำรวจแบตเตอรี่นะครับเนื่องจากว่า เมื่อคืนนี้ไฟตกนะฮะปรากฏว่าน้ำกันแห้งหมดนะฮะ แบตเตอรี่ที่ใช้นี่ก็เป็นแบตเตอรี่รถยนต์ธรรมดานะครับ แต่ใช้คุณภาพดีหน่อยก็คือ เป็นประเภทแบบไม่ต้อง maintenance นะแต่ว่าพอมาใช้โซลาร์เซลล์เนี่ย เราจะต้องเติมน้ำกันทุกเดือน นี่เราจะเติมน้ำกันนะครับ เติมน้ำกันแห้ง เปิดฝาก่อน เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งลูก พอดีวันนี้มีคน สั่งหน่อไม้นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ที่เขาตัดหน่อไม้กันว่าเขาตัดกันยังไงนะ เราไปดูกัน ไปเดินไปดูยายไปอยู่ด้วย เดินไปดูยายตัดหน่อไม้กันไป
ไปตรงนะ พี่กระโดดหลุมนะ ช้อนอะไร ช้อนที่ขนมเปล่า ทำไมเห็นที่ร้านเดี๋ยวมีไปซื้อใหม่ ภาษาแพงมากเลยขนมอ่ะพี่จิ้มเยอะ จะจับพับที่ร้านกับยาย วิ่งวิ่งวิ่งกับยาย ต้องมาตัดไผ่อีกนะ จะต้องมาตัดไผ่อีกไหม
อืม
จะต้องเอามีดมาก่อน เพื่อถ่ายเยอะ มันมีประตูหลังหน้าด้วย มีผีเสื้อด้วย อย่าลืมไปแกะผีเสื้อนะ แค่ มีกาบมัน ก็เล่นเก็บได้เลยจะเอาไปปลูกนะ พี่จะเอาไป ว้าวกิ้งกือตัวเล็ก ว้าวกิ้งกือตัวเล็กอ่ะ
เขาไม่ใช่กิ้งกือเขาเรียกกระสุนพระอินทร์
จะอิ่มเหรอ
กระสุนพระอินทร์
จะสนจะอิ่มเหรอ
กระสุนพระอินทร์
จะสนพระอินทร์เหรอ
อืม
เจ๊ใจอย่าขวางพี่ เจ๊ใจอย่าลงทางพี่ เจ๊ใจอย่าลงทางพี่ พี่จะไปตรงนี้ ตรงนี้น้ำท่วมแหละ ต้องไปเก็บน้ำไผ่นะ อ้าวยายอยู่ไหนอ่ะ นู่นไง จะมีหอยทาก ต้องไปเก็บน้ำไผ่อีกแล้ว น้ำไผ่ขึ้นด้วย ไม่ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ ยายเอาน้ำเปล่ามาด้วย ยายเอามีดมาด้วย ยายเอาวินโต้มาด้วย
อืม
ของพี่มาคนเดียวเลย เจ็
วันนี้เราจะขายหน่อไม้
ด แป
อืม
ด
หน่อไม้ที่เราปลูกไว้อะจ้ะ จะเป็นเนาะ
นั่นอีกด้วยเหรอ
ค่ะ
ทำไมนู่นเหรอ เยอะขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เยอะมากอ่ะปลูกไว้เยอะมาก
ไม่ได้ปลูก มันขึ้นเองโตโตโตเลยไว้
ไม่ใช่ไผ่ต้องปลูกเอง ไปหาบนเขาไม่ไหว
ไปหาคนเขาไม่ไหว
ใช่ จะมีลูกค้ามารับ
แม่ลูกค้า แม่ค้า
เออแม่ค้าใช่ใช่ใช่แม่ค้า